สวัสดีพี่ๆทุกท่านครับบอนสีสวนคุณโด่ยจังหวัดพิจิตร จะพามาชมบอนสีที่มีชื่อว่าทศกัณฐ์ลุยไฟครับ บอนสีตัวนี้เป็นบอนเก่านะครับ ที่สวยมากๆนะครับ พื้นเขาจะเป็นพื้นสี ออกแดงๆน้ำตาลนะครับ แล้วก็กระดูกจะเข้มมากนะครับ แล้วก็พอกัดสีเต็มที่เนี่ยเม็ดแดงเนี่ยจะขึ้นชัดมาก แล้วก็ตามขอบกระดูกจะเป็นสีแดง สวยมากครับแล้วก็เป็นบอนที่ให้ใบยาวมากนะครับ อันนี้ไม่ได้วัดให้ดูเนาะพี่เนาะนะครับถ้าวัดให้ดูนี่ความยาวน่าจะเป็นศอกเลยครับใบเนี้ย นะแล้วก็ก้านสีดำนะครับเข้มนะครับพอเต็มฟอร์มนี้กระดูกก็จะดำเข้มมากเลยนะครับเป็นนูนๆขึ้นมาเลย ซึ่ง เป็นบอนที่น่าเก็บอีกเช่นเคยครับผมใบใหญ่นะครับใบหนาก้านแข็งครับผม นี่เดี๋ยวให้ดูเม็ดใกล้ๆนะครับ เม็ดสีแดงชัดมากกัดเม็ดลึกมากนะครับ เนี่ยใบนี้ปล่อยได้เลยนะครับ ผมแค่ทำวงอ่าทำวง ครอบไว้เฉยๆนะครับผมนะก้านยังแข็งเลยนะครับผมเนี่ย ถ้าได้แดดดีๆแต่สีสดมากนะครับพี่ๆนะครับอยากให้มีเก็บเลยนะครับต้นนี้ นี่ดูใกล้ๆนะครับ สวยมากนะครับ โอ้โหนี่ความเข้มของใบเขานะครับ ก็วันนี้ก็จะมีต้นเล็กๆนะครับมาแบ่งอีกเช่นเคยนะครับในราคาพิเศษราคาเบาๆนะครับผม มีแค่สามต้นเท่านั้นครับ นะส่วนมากที่สวนก็จะขายส่งนะครับก็จะแม่ค้าก็จะคัดไปหมดก่อนนะครับเราก็จะดึงไว้แค่สามต้นเองนะครับ ก็หมดแล้วหมดเลยอีกเช่นเคยครับผม แล้วก็เดี๋ยวผมจะพาไปชมต้นลูกกันนะครับผม ไปชมกันเลยครับ มาแล้วครับผมนี่เลยสามต้นที่ว่านี่นะครับอยู่ในกระถางสี่นิ้วนะครับผม มีแค่สามต้นเท่านั้นนะครับย้ำมีแค่สามต้นนะครับต้นหนึ่งก็จะมีสามใบหนึ่งหลอดแล้วนะครับ เลี้ยงง่ายโตไวมากครับบอนตัวนี้เพราะว่าเขาแข็งแรงเนาะพี่เนาะนะครับ สามกระถางนะครับแบ่งได้นะครับไซส์นี้ผมแบ่งอยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับ ส่งให้ฟรีนะครับ มีแค่สามต้นเท่านั้นนะครับย้ำอีกรอบหนึ่งนะครับใครที่นะหาอยู่นะครับอยากเก็บบอนเก่าๆนะครับทศกัณฐ์ลุยไฟนะครับ ผมแนะนำเลยนะครับซึ่งเป็นบอนที่สวยมากๆเลยนะครับ ก็ หนึ่งร้อยห้าสิบบาทส่งฟรีครับผม นะครับฝากไว้ด้วยนะครับบอนสีสวนคุณโด่ยจังหวัดพิจิตรขอบคุณมากครับสวัสดีครับ